ป่วยหนัก รักษาด้วยธรรมโอสถ คราวหนึ่ง ท่านออกวิเวกโดยเดินธุดงค์ ไปทางบ้านกระโหมโพนทอง ซึ่งอยู่ระหว่างอำเภอบ้านผือกับอำเภอท่าบ่อ ต่อเขตต่อแดนกัน มีแม่น้ำทอนเป็นเขตแดน ชาวบ้านหมู่บ้านกระโหมโพนทอง จำนวนมากต่างพากันล้มป่วยด้วย โรคเจ็บขัดในหัวอก ดาดาดกันไปหมด เหมือนโรคอหิวาหรือฝีดาษ ถึงขนาดที่ว่าวันหนึ่งหนึ่ง เป็นกันตายกันวันละสามสี่คนบ้างห้าคนบ้าง บางวันก็มีถึงเจ็ดแปดคนบ้าง ท่านพักอยู่ในป่า เขาก็ไปนิมนต์ท่านมาสวดกุศลามาติกาให้คนตาย เพราะแถวนั้นไม่มีพระ วันทั้งวัน เดี๋ยวมีคนนั้นตายแบกเข้ามา สักพักเดี๋ยวแบกเข้ามาใหม่อีกแล้ว ท่านเลยจะไม่ได้หนีห่างจากป่าช้าเลย จนสุดท้าย โรคนี้ก็มาเป็นขึ้นกับตัวท่านเอง อาการของโรคเจ็บเหมือนกับเหล็กแหลมเหลา ทิ่มแทงประสานกัน เข้าไปในหัวอกในหัวใจ จะหายใจแรงก็ไม่ได้ ยิ่งถ้าหากว่าจามด้วยแล้ว แทบจะสลบไปในตอนนั้นเลยทีเดียว เมื่ออาการเกิดขึ้นเช่นนี้ ทำให้ท่านทราบได้ทันทีว่า ถ้าขืนเป็นเช่นนี้แล้วไม่นาน ก็คงต้องตายอย่างแน่แท้ เพราะแม้แต่หายใจก็จะไม่ได้ มันคับเข้าแน่นเข้าเรื่อยๆ หายใจแรงแทบไม่ได้เลย เมื่ออาการเช่นนี้ปรากฏขึ้น ท่านจึงบอกชาวบ้านว่า เป็นโรคแบบเดียวกันนี้แล้ว ต้องขอหลบตัว จากนั้นท่านก็เก็บตัวพักอยู่ในป่าไผ่ตีนภู แล้วจึงพิจารณาว่า คราวนี้เราจะไปตายเสียแล้วเหรอ ในเวลานี้เรายังไม่อยากตาย เพราะในหัวใจถึงจะละเอียดขนาดไหนก็ตาม แต่ก็รู้อยู่ว่าจิตนี้ยังไม่ได้เป็นอิสระ ยังมีอะไรอยู่ในจิต หากว่าตายไปในตอนนี้ ก็แน่ใจในภูมิของจิตภูมิของธรรมว่า จะต้องไปเกิดในที่นั้นๆยังไงก็ต้องค้างอยู่ ยังไม่ถึงที่ เหล่านี้ทำให้วิตกวิจารว่า ยังไม่อยากตาย เพราะจิตยังจะค้างอยู่ในชั้นใดชั้นหนึ่งในความรู้สึก ยังมีอาลัยอาวรณ์อยู่ แต่ไม่ใช่กับชีวิต เป็นความอาลัยอาวรณ์อยู่กับมรรคผลนิพพานที่ตนต้องการจะได้ แต่ด้วยเหตุที่โรคมันบีบบังคับตลอดเวลา ทำให้ท่าน ต้องหมุนกลับมาพิจารณาย้อนหลังว่า ทำให้ท่าน ต้องหมุนกลับมาพิจารณาย้อนหลังว่า ไม่อยากตายก็ต้องได้ตาย เมื่อถึงกาลมันแล้วห้ามไม่ได้ สิ่งเหล่านี้เป็นคติธรรมดายุ่งไปทำไม เรื่องของทุกขเวทนานี้ ก็เคยผ่านเคยรบมาด้วยการนั่งหามรุ่งหามค่ำ นั่งตลอดรุ่ง แม้ทุกขเวทนามากแสนสาหัสก็เคยได้ต่อสู้จนได้ความอัศจรรย์มาแล้ว โรคนี้ก็เป็นทุกขเวทนาหน้าเดียวกัน อริยสัจอันเดียวกัน จึงถอยไปไม่ได้ มีชาวบ้านยกทั้งบ้านพากันไปเยี่ยมท่านเป็นร้อยๆท่านก็ให้เขากลับหมด ไม่ให้ใครมายุ่งเลย จะเหลืออยู่ก็แต่ผู้เฒ่าคนหนึ่งเท่านั้น แกแอบซุ่มดูท่านอยู่ตลอดทั้งคืน ด้วยความเป็นห่วง ที่กอไผ่ในป่าใกล้ๆกันนั้นโดยไม่ให้ท่านรู้ตัว ท่านตั้งใจจะขึ้นเวที ต่อกรกันกับทุกขเวทนาของโรคนี้ในคืนนี้ ชนิดที่จะให้ถึงเหตุถึงผล ถึงพริกถึงขิงถึงเป็นถึงตายเลยทีเดียว จากนั้นก็เข้าที่นั่งภาวนา โหมกำลังสติปัญญา หมุนเข้าพิจารณาทุกขเวทนา ในจุดตรงกลางอกที่กำลังเจ็บเสียดแทงอยู่นี้ ท่านเล่าไว้ดังนี้ พิจารณาทุกขเวทนาในหัวอกนี้ว่าเป็นยังไง เกิดขึ้นจากอะไร เสียดแทงอะไร เวทนาเป็นหอกเป็นหลาวเมื่อไรกัน มันก็เป็นทุกข์ธรรมดานี้เอง ทุกข์นี้ก็เป็นสภาพอันหนึ่งเป็นของจริง ค้นกันไปมาไม่ถอย เป็นตายไม่สนใจ สนใจแต่จะให้รู้ความจริงในวันนี้เท่านั้น พิจารณาดังนี้จนกระทั่งถึงหกทุ่มกว่า พอเต็มที่เห็นประจักษ์ เวลาถอนนี้ ถอนอย่างประจักษ์เช่นเดียวกับทุกขเวทนาจากการนั่งตลอดรุ่ง จิตรอบด้วยปัญญาทุกขเวทนาถอนแบบเดียวกัน ถอนออกจนโล่งหมดเลย หายเงียบไม่มีอะไรเหลือ ว่างไปหมด เหมือนกับร่างกายไม่มี พักอยู่จนกระทั่งจิตมันพอตัวแล้วก็ยิบยับยิบยับถอยออกมาถอยออกมา จิตก็ยังว่าง ร่างกายแม้จะมีอยู่แต่ไม่มีเจ็บมีปวดมีเสียดแทงในหัวอกอย่างที่เป็นอยู่ จึงแน่ใจว่าไม่ตายแล้วทีนี้ โรคนี้หาย แก้กันด้วยอริยสัจ พอหลังจากนั้นแล้วก็ลงเดินจงกรม เขาเรียกตะเกียงอะไร แก้วครอบเล็กๆภาคอีสานเขาเรียกตะเกียงโป๊ะ จุดไว้ข้างนอกมุงโน้น ตั้งแต่ต่อสู้กันอยู่โน้นนะ จุดไว้แล้วก็เข้าที่ละ มองเห็นไฟอยู่นอกมุงโน้น ไม่ได้เอาเข้ามาในมุง จากนั้น ก็ลงเดินจงกรม โอ๋ย เดินก็ตัวปลิวไปเลย หายเงียบไม่มีอะไรเหลือ ท่านเดินจงกรมจนตลอดรุ่ง คืนนั้นท่านจึงไม่ได้นอนเลย เมื่อแสงอาทิตย์สว่างพอรำไร ผู้เฒ่าที่แอบอยู่ข้างกอไผ่ก็ปุ๊บปั๊บออกมาด้วยความดีใจ ท่านเห็นผู้เฒ่าจึงทักว่า เอาโยมมาทำไมล่ะ โห ผมนอนอยู่นี้ข้างกอไผ่นี่แกว่า เอานอนทำไม ก็บอกให้ไปตั้งแต่เมื่อคืนนี้ โอ้ยผมไม่ไป ผมกลัวท่านจะตาย ผมคอยแอบอยู่นี้ ผมก็ไม่ได้นอนเหมือนกันทั้งคืน ไฟของท่านสว่างตลอดรุ่ง เห็นท่านมาเดินจงกรมผมก็ดีใจบ้าง การพิจารณาทุกขเวทนา จากการป่วยคราวนี้ ท่านเคยยกเอามาเป็นตัวอย่างสอนพระให้รู้หลักว่า เวลาพิจารณาแล้วแก้ถอนกัน มันก็ถอนให้เห็นชัดๆนี่นะ มันแก้กันได้ด้วยอริยสัจ ปัญญาพิจารณากองทุกข์ แยกแยะกันกับร่างกายของเรา ออกให้เห็นอย่างชัดเจน ดังที่เราเคยปฏิบัติมา ในสมัยที่นั่งหามรุ่งหามค่ำไม่ได้ผิดกันเลย แต่เรื่องสติปัญญาต้องขึ้นสดสดร้อนร้อน เราจะไปเอาเรื่องเก่าเรื่องที่เคยเป็นมามาปฏิบัติไม่ได้ เรื่องแก้กิเลสแก้อะไรทุกสิ่งทุกอย่างแก้ทุกขเวทนานี้ มันต้องสดสดร้อนร้อน อย่าให้เกิดขึ้นมาด้วยการคาดการหมายมันถึงแก้สดสดร้อนจริงๆ